โลโลโลโจดีครับโชว์ทวิตเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับ ก็เนี่ยฮะเห็นอะไรเนี่ยฮะ เน็ตไอดอลที่ชื่อว่านาราเครปกะเทยหรือว่า นาราอนิวัฒน์เนี่ยนะฮะเขาโพสต์ ไอ จี Story ว่า คลิปเขาโดนลบนะครับคลิปอะไรเนี่ยฮะคลิปรักประยุทธ์ไหมแม่ค้าตอบไม่รัก ไม่รักเหมาหมดเลยแล้วก็โดนลบนะครับ ทำไมอะครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่รักแล้วต้องโดนลบเหรอครับ ก็ล่าสุดผมเข้าไปดูในใน YouTube ของนาราเขาเนี่ยฮะคลิปมันก็ยังอยู่นะครับ เป็นคลิปที่ ชื่อคลิปว่าถ้าไม่รักประยุทธ์จะเหมาหมดร้าน ก็เขาคุณนาราเนี่ยก็เป็นเน็ตไอดอลนะเป็นสาวประเภทสอง ที่แบบ กระตู้วูกระตกวกวากอ่ะเออเขาก็ทำคลิปสนุกสนุกของเขาไปเรื่อยอ่ะ อันนี้เขาก็เลยทำ ทำแบบว่าคลิปแบบเชิงสอบถามไงสอบถามความเห็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแต่ไม่ได้ถามอะไรเยอะนะ เดินเข้าไปถึงถามว่ารักประยุทธ์ไหม ถ้าใครตอบไม่รักปุ๊บก็เหมาหมด
พ่อสวัสดีขายดีไหมช่วงเนี้ย
ก็โอเคจ้ะ
รักประยุทธ์ปะ
ไม่รักครับ
ไม่รักเหมาหมดใส่กล่องมาเท่าไหร่แม่สวัสดีค่ะคำถามหนึ่งเลยนะรักประยุทธ์ไหม รักนะขายต่อไปจ้าแม่สวัสดีถามคำหนึ่งรักประยุทธ์ปะ รักเพราะอะไรถึงรักอันนี้อยากรู้ อ๋อเศรษฐกิจดีเฮ้ยดีนะดีเลยขายของดีเลยนี่ดีค่ะขายอะไรอ่ะ ถามคำหนึ่งรักประยุทธ์ปะ ไม่รักเหมาหมดเลยเหมาเหมาใส่ถุงใส่ถุง
ก็ดูดูแล้วนะครับคอนเทนต์มันก็เป็นคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงแหละครับบางคนเนี่ยเห็นร้านข้างๆตอบว่าไม่รักแล้วได้เหมาหมดเลยไง ก็เลยตอบตามไงบางทีก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรอาจจะแบบเฉยๆหรือก็ ไม่ได้ไม่รัก ตะเกียดเลยอะไรไม่ใช่ก็ก็อาจจะเฉยๆไม่ได้ติดตามการเมืองก็ประยุทธ์ไหนไม่รู้จักแต่เห็นเขาตอบกันก็ตอบตามๆกันไปนะมันก็เป็นคอนเทนต์ที่ดูบันเทิงดีนะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยคลิปก็ยังอยู่นะคลิปความยาวหกนาทีผมก็นั่งดูอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้ลบนะครับตอนแรกใน ไอ จี Story เขาบอกลบมันใครคิด ใครรู้เรื่องว่ามันเป็นยังไงก็บอกหน่อยนะมันใช่คลิปนี้หรือเปล่า แล้วเขาก็ โพสว่าพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถูกตีความว่ามี อำนาจมืดหรือมือมืดทักไปบอกว่า แต่แกไม่ลบนะเว้ยฉันจะจัดการแก อืม ก็เลยต้องลบหรือเปล่านี่สันนิษฐานนะครับนะคลิปมันกลับมาแล้วก็ดูกันได้แล้วล่ะครับเรื่องเดียวที่ผมมองมันไม่ไม่โอเคนะครับก็คือ หน้าพ่อค้าแม่ค้านี่แหละครับเพราะว่า ไปถามอย่างเงี้ยมันเหมือนถามชี้นำมานะ เออจริงๆพ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะเขาอาจจะเกลียดอยู่แล้วนั่นแหละ แต่พอไปถามเปิดหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะซวยฮะเนี่ยอาจจะมีกลุ่มคนที่แบบ รักประยุทธ์นะ แต่ประยุทธ์ไหนผมไม่ได้พูดนะผมบอกก่อนอาจจะมีกลุ่มคนที่รักประยุทธ์เนี่ยเฮ้ยป้าขายอะไรเนี่ยหนมเบื้องเหรอ อืมเดี๋ยวเจอหนูไปอยู่ในร้านสักตัวอ่า เดี๋ยว อ้าวขายขายข้าวเหรอเดี๋ยวต้องเจอ แอนแมนสักลังสักฝูงหนึ่งไหมไปทำลายข้าวเนี่ยเออไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ดูความบันเทิงอะเนาะ ยุคสมัยนี้มันก็ เปลี่ยนไปแล้วอะเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราไปเดินตลาดเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าต้องถามเรานะครับเฮ้ยนม เอากะหรี่ไหมไม่ใช่ เฮ้ยนมเอาปลาดุกไหมเอามะม่วงไหมเฮ้ยนมเอาทุเรียนไหม อ่ะชิมได้ไหมครับพี่ผมก็เลยตอบไปเขาบอกเอาได้น้องชิมฟรีเลยแต่มึงห้ามปอกเปลือกนะ เนี่ยฮะเมื่อก่อนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าจะถามเราฮะแต่นาราเนี่ยก็ทำตัวเป็นลูกค้าสมัยใหม่ครับ เดินไปถึงรักประยุทธ์ไหมไม่ถามนะโลเท่าไหร่ ขายยังไงถ้าตอบไม่รักเอาเหมาหมดนะครับแต่ถ้าใครรักเนี่ย ก็ซื้อนะครับแต่อาจจะไม่เหมาไงอืมก็อย่าไปดราม่าอะไรนะฮะคนเขาก็แสดงความเห็นกันเขาก็ไม่ได้ว่าใครเจาะจงว่าเป็นคนคนไหนนะครับ ก็ คนไหนร้อนตัวก็คนนั้นแหละครับ จะอย่าไปซีเรียสหรือไปด่า ใครยังไงเลยนะครับคลิปมันก็กลับมาแล้วครับ
เพราะว่าข้าวโพดร้านนี้เด็ดรักประยุทธ์มา ไม่รักหรอเอาเหมาหมดเลยไม้เท่าไหร่เนี่ย รักประยุทธ์นะพี่ ไม่รักค่ะ เอาจริงเหรออ่ะงั้นเหมาหมดเลยเหมาหมดเลยเหมาลูกชิ้นหมดเลย
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ